เสียงอสูรตอนที่สิบ พ่อของมูเตยังคงนั่งคุยกับผู้เฒ่าจงอยู่ และตอนนี้เขากลับคิดและเครียดเข้าไปใหญ่เมื่อผู้เฒ่าจงได้เอ่ยและสารภาพกับเขาว่าเขาได้ผลไม้ประหลาดมาจากป่าอาถรรพ์และนำผลไม้นั่นผสมอาหาร แล้วให้ซีวานำไปให้กับจามิน เพราะหลายวันมานี่ซีวานำอาหารไปให้จามินเกือบจะทุกมื้อเลย นั่นมันไม่สลัดสำคัญเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญก็คือไอ้ผลไม้ประหลาดนั่นสามารถทำให้จามินท้องได้นี่สิ เขาไม่คิดเลยว่าเพื่อนของเขาจะมีความคิดที่แปลกประหลาดขนาดนี้ และผลไม้นั่น เพื่อนของเขาผู้เฒ่าจงก็ไม่เคยบอกว่าได้มันมา เจ้าทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร ก็ข้ารู้ว่าเจ้ายังไม่มีหลาน อีกอย่างหนึ่งเนียโมลูกชายคนโตของเจ้าก็ยังไม่แต่งงาน ไม่มีเมีย ปูดา ลูกชายคนรองของเจ้า มีเมียก็จริง แต่ก็ยังไม่ท้อง ส่วนมูเตที่เจ้าก็คงหมดหวัง นี่ข้าอุตส่าห์สร้างความหวังให้กับเจ้านะ จริงๆแล้วข้าเก็บมันมาเพื่อจะใช้ประโยชน์เสียเอง แต่มาถึงคราวนี้ข้าเห็นว่าจามินลักษณะดี ถ้าให้กำเนิดบุตรแล้วก็บุตรของเจ้าข้าว่าต้องดีแน่ๆ ข้ารู้ว่าเจ้าหวังดี แต่เจ้าก็ควรบอกข้าสักนิดนึง เรื่องไอ้ผลไม้บ้านั่น และทีนี้ถ้าเกิดมูเตกินเข้าไปจะทำยังไง ข้าไม่รู้หรอก แต่ที่แน่ๆ มูเตไม่ได้กินอย่างแน่นอน วันนั้นน่ะซีวาเอาไปให้จามิน จามินกินแน่นอน ข้ารับรองได้ ข้าเคยให้แค่สองครั้งเท่านั้น แล้วเจ้ารู้ได้ยังไงว่าลูกข้าจะไม่ไปกิน เอาก็ข้าบอกแล้ว ว่าก่อนหน้านี้ มูเตไม่ได้ไปที่เรือนของจามิน ข้าดูไว้เรียบร้อยแล้ว เจ้าจะกลัวอะไรอีกเหรอ ข้าหมายถึงลูกอีกคนของข้าซีวาน่ะสิ หมูนี้มันไปกินข้าวที่เรือนจามิน แล้วข้าจะมั่นใจได้อย่างไรว่าซีวาไม่กินอาหารที่ผสมผลไม้ประหลาดของเจ้าเข้าไป เอ่อ คือข้า ข้า ข้อนี้ข้าขอโทษด้วย ข้าไม่มั่นใจเลย แต่เจ้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เจ้าก็รีบหาเมียให้ซีวาเข้าสิ นั่นแหละ เจ้าก็ไม่ต้องห่วงว่าซีวามันจะท้องหรอกน่า อีกอย่างหนึ่งผลไม้นี่ มันก็น่าจะมีฤทธิ์ไม่นานหรอก ที่ว่าไม่นานของเจ้านะ เท่าไหร่กันตาเฒ่าจง สักปีหนึ่งละมั้ง บ้า นี่ข้าต้องระวังตั้งปีหนึ่งเชียวเหรอ ข้ากลัวเหลือเกิน ข้าไม่มั่นใจว่าซีวาจะกินเข้าไปหรือไม่ เจ้าเนี่ยนะ ทำอะไรไม่เคยปรึกษาข้า ไม่เคยถามข้าก่อน อ้าว ทำไงงั้นล่ะ ข้าอุตส่าห์หวังดีอยากให้เจ้ามีหลานนะ ไอ้ข้าน่ะก็อยากมี แต่เจ้าก็น่าจะบอกข้าสักนิดนึง อย่างนี้ข้าก็ต้องระวังซีวาด้วยนะสิ เฮ้ย เจ้าจะเป็นห่วงทำไม ใครมันจะมาชอบซีวากัน เจ้าเป็นห่วงโมเตเหอะ ถ้าโมเตไม่เข้าหอกับจามิน เจ้าก็ไม่มีวันได้หลาน เฮ้ย นั่นแหละ เรื่องที่ข้ากังวล ข้าไม่รู้ว่า มูเตชอบจามินหรือไม่ ข้าว่ามันก็มีส่วนชอบนะ ข้าได้ยินข่าวมาว่ามูเตไปนอนค้างกับจามินสองคืนติดกันเลย ดีไม่ดี ตอนนี้หลานของเจ้า อาจจะกอบประกอบรูปประกอบร่างอยู่ก็ได้ เฮ้ย เจ้าอย่าพูดให้ข้าดีใจไปหน่อยเลย ข้ารู้นิสัยมูเตดี มูเตแค่อยากให้เผ่าของเรา แข็งแกร่งก็เท่านั้น ส่วนเรื่องรักๆใคร่ๆ ข้าไม่เห็นจะมูเตจะชอบใครสักคนหนึ่ง ทำไมเจ้าถึงเลือกจามิน ก็ข้าบอกแล้วจามินลักษณะดี แล้วก็มีอะไรดีๆหลายๆอย่างที่เจ้ามองไม่รู้ เฮ้ย ข้าว่าโมปาลีกับยูซานก็ไม่เลว ทำไมเจ้าไม่ใช้ผลไม้นั่นกับสองคน ก็ข้าไม่ชอบ เจ้ามีอะไรหรือไม่ งั้นข้าอยากจะให้เจ้าปั้นผลไม้พวกนั้นไปให้สองคนกินบ้าง เผื่อโมเตอาจจะชอบสองคนนั่นก็ได้ ข้าจะได้มีหลานเยอะๆ ไม่ได้ไม่ได้ ข้าใช้ไปหมดแล้ว ผู้เฒ่าโจงโกหก เพราะเขาไม่อยากจะให้ผลไม้ที่มีค่า ที่ได้มาจากป่าอาถรรพ์ที่เขาหามาด้วยความยากลำบาก เขาตั้งใจจะเก็บมันไว้เพื่อใช้ในโอกาสสำคัญเท่านั้น เฮ้ย เสียดายจัง ทำไมเจ้าถึงเอามาน้อยจัง เจ้าคิดว่าผลไม้พวกนี้มันหาง่ายนักหรือ ข้าเจอมันด้วยความบังเอิญ เจ้าคิดว่าสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าอาถรรพ์นั่น เข่นฆ่ากันทุกวัน ถูกจับไปไม่เว้นแต่ละวัน มันจะทำยังไงเพื่อไม่ให้พวกมันสูญพันธุ์ มันก็กินผลไม้พวกนี้นั่นแหละ ต่อให้ไม่มีตัวเมีย มันก็ยังสามารถมีลูกได้ และมันก็หายากด้วย ข้าไม่แน่ใจว่าไปเที่ยวนี้ ข้าจะเจอมันอีกหรือไม่ นี่เจ้าจะไปที่ป่าอาถรรพ์อีกเหรอ ข้าไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้เขาว่าเจ้ากลับไปเถอะ เดี๋ยวข้ายังไม่คลายสงสัย สมมตินะ ถ้าจะมินท้อง แล้วจะคลอดยังไงกัน เออน่ารอให้ถึงวันนั้นซะก่อน ข้ามีวิธีของข้า ข้ามีเพื่อนช่วยอยู่แล้ว เพื่อนของเจ้าใครกัน เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก ตอนนี้เจ้าห่วงอยู่อย่างเดียวนั่นคือพยายามให้โมเต เข้าหอกับจามินให้ได้ ยิ่งไปบ่อยๆได้ยิ่งดี เจ้าจะได้มีหลานไวๆเข้าใจหรือไม่ และอีกอย่างหนึ่ง ข้าขออะไรเจ้าหน่อยสิ อะไร ถ้าเกิดซีวาของเจ้าเกิดท้องขึ้นมา เอ่อ ข้าจะ ขอลูกซีวา มาเป็นหลานของข้า แต่ไม่ให้เป็นหลานของเจ้าจะได้หรือไม่ ก็ไหนเจ้าว่า ซีวาอาจจะไม่ได้ กินอาหารที่ผสมผลไม้นั่น ข้าแค่พูดเผื่อไว้ เฮ้ย ไม่รู้ล่ะ ถ้าซีวาท้องขึ้นมาจริงๆ ข้าจะเอาเรื่องเจ้าแน่ เจ้าคิดว่ามีบุรุษในเผ่าเราชอบซีวาอย่างนั้นหรือ ถึงได้กังวลไป ข้าไม่ได้กังวล ก็ดูเจ้าพูดสิ จะมาขอหลานของข้าไปเป็นหลานของเจ้า แล้วจะให้ข้าไม่คิดมากได้อย่างไร ข้าก็แค่พูดเผื่อไว้ ถ้าไม่ได้จริงๆ ข้าก็ ไม่คิดมากหรอก อีกอย่างหนึ่ง เรื่องผลไม้ที่ผสมอาหารไปนั่น ข้าทำเพียงแค่สองครั้งจริงๆ แต่ที่แน่ๆ จามินกินไปอย่างแน่นอน ต่อไปถ้าข้าจะทำอีก ข้าจะบอกเจ้าละกัน โอ้ย ดี และอย่าลืมจำคำที่เจ้าพูดไว้ล่ะเจ้าเฒ่าจง เมื่อพ่อของมูเตออกไปแล้ว ผู้เฒ่าจงก็อมยิ้ม บอกเลยว่าแผนการของเขาเป็นไปอย่างราบรื่น เขารู้ว่าจามินมีอะไรดีๆหลายๆอย่าง โดยเฉพาะ สร้อยที่ห้อยคอของจามินอยู่นั้น มันต้องเป็นของดีที่ติดตัวมากับจามินอย่างแน่นอน ทางด้านจามินกับซีวา สองคนนั่นดูสนิทสนมไปไหนมาไหนด้วยกัน ทำให้จามินไม่ค่อยเหงา โมฟาลีกับยูซานคิดว่าเขาควรตีสนิทกับซีวาเช่นกัน ไปหาซีวาที่พัก และนำของไปให้ ซีวาได้แต่ยิ้มยิ้ม ของฟรีเขาอยากได้อยู่แล้ว แต่เขา ก็แค่คิดและไม่ค่อยอยากตีสนิทกับสองคนเท่าไหร่ เพราะว่าสองคนดูไม่ค่อยมีความจริงใจ มากเท่ากับจามินที่มีให้กับเขา เขาวิ่งมาหาจามินยังที่พัก เจ้าไปเล่นน้ำกันไหม ไปอีกแล้วเหรอ เราไปเล่นกันทุกวัน ตัวเปื่อยหมดแล้ว พี่เจ้า ก็จ้องจะดุข้าอยู่เรื่อย เอาน่า เอาลิงน้อยไปด้วย ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างล่ะ ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ จากนั้นจามินก็อุ้มลิงน้อยไปที่ลำธารพร้อมกับ ซีวา และลงเล่นน้ำด้วยกัน บอกเลยว่า อากีที่มาเล่นน้ำไม่ เขาตั้งใจตามมาต่างหาก บังเอิญจังนะ มาเล่นน้ำที่เดียวกันจะด้วย เฮ้ย จามิน เราไปเล่นกันตรงอื่นเถอะ ตรงนี้ข้าไม่อยากเล่นแล้ว น้ำลึกเกินไป เออ ก็ดี ข้าไปก่อนนะอากี จามินหันไปบอกอากี ก่อนที่จะเดินเลี่ยงไปทางอีกฟากหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร แต่ก็พอมองเห็นกัน สองคนไม่รู้เลยว่าตอนนี้หลังจากได้กินผลไม้ประหลาดเข้าไป ทำให้ผิวพรรณและหน้าตาผ่องและดูอิ่มเอิบชวนมองอยู่ไม่น้อย นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าพวกเขาพร้อมที่จะมีลูกแล้ว และไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของเขากำลังเป็นที่หมายปองของใครต่อใคร รวมถึงยูปาที่ตามมาเช่นกัน ยูปามีใจรักและชอบคอซีวามาตั้งนานแล้ว แต่เขาไม่อาจจะเปิดเผยได้ เขามาพร้อมกับมูเตที่นำสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ มาชำระล้างในลำธารแห่งนี้ และเจอสองคนนั่นเล่นน้ำอยู่พอดีหลังจากที่เขาจัดการกับเนื้อสัตว์เรียบร้อยแล้ว ซีวากับจามินเล่นน้ำอยู่ด้านโน้น เจ้าจะเข้าไปทักทายหน่อยไหม อืม มูเตตอบสั้นๆ ก่อนที่จะเดินเร็วๆ ไปทางนั้น และเหลือบมองเห็นอากีที่อาบน้ำอยู่ไม่ไกล ความหึงหวงแล่นขึ้นปี๊ด มันทำให้หน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง และเดินจ้ำพวดพวดไปที่สองคนที่เล่นน้ำ ข้าบอกแล้วไง ว่าเวลาอาบน้ำ ข้าจะให้คนตักไปให้ ยายต้องมาเล่นน้ำกันที่นี่ อ้าว พี่มูเต ข้าไม่ได้มาอาบน้ำ ข้าแค่มาเล่นน้ำคลายร้อนกับจามินและลิงน้อย เฮ้ย ข้าไม่รู้ละ พวกเจ้าสองคนขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เจ้าจะเล่นได้อย่างไร ไม่ ข้าจะเล่น เจ้าอย่าบังคับข้านักเลย เจ้าเห็นข้าเป็นอะไรเนี่ย เป็นนักโทษหรือ ข้าจะทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าไม่ล่ามโซ่ข้าไว้เลยล่ะ มูเตต้องมองด้วยแววตาที่แดงฉาน พร้อมกับเดินลงไปในน้ำ และอุ้มจามินขึ้นมา ปล่อยข้านะ เจ้าจะทำอะไร ก็จะพาเจ้ากลับไง พูดดีๆไม่รู้เรื่อง ต้องให้ใช้กำลัง พี่มูเต เจ้าหุบปากไปเลยซีวา ไม่งั้นข้าจะบอกท่านพ่อ ว่าเจ้าพาจามินมาเกเรอยู่ที่นี่ โอ้ท่านพี่ ยูปาพาซีวาไปส่งที ได้ ลิงน้อยเข้ามาขวางหน้าโมเตในขณะที่โมเตอุ้มจามินและกำลังเดินทางไปยังที่พัก ลิงน้อยตอนนี้เริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและแยกเขี้ยวจ้องมองโมเต จามินเห็นท่าไม่ดี หันมองโมเตที่กำลังอุ้มเขาอยู่ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาโมเตต้องทำร้ายลิงน้อยอย่างแน่นอน เขาไม่มั่นใจว่าลิงน้อยจะมีอิทธิฤทธิ์มากแค่ไหน แค่รู้ว่าตัวใหญ่มันเท่านั้น และที่อย่างอื่นเขาไม่รู้เลยว่าลิงน้อยมีความสามารถแค่ไหน เจ้าปล่อยข้าเถอะนะ ข้าเดินกลับเองก็ได้ ไม่ ข้าจะอุ้มเจ้าไป เจ้ากลัวใครเห็นหรือ ทำไมต้องกลัวใครเห็น ข้ารู้ เวลาข้าสัมผัสเนื้อต้องตัวเจ้า เจ้าทำท่ารังเกียจ พยายามหนีข้า ข้าไม่ได้รังเกียจ แต่ข้าไม่อยากเข้าใกล้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แล้วที่ข้าถามว่าเจ้ากลัวใครเห็น ใจไม่ตอบข้า ข้าไม่ได้กลัวใครเห็น ท่านหมายถึงอะไรกัน ข้าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเหรอ เจ้าไปเที่ยวกันที่ชายป่าด้านนั้น ก็เจอกับอากี มาเล่นน้ำก็เจอกับอากี เจ้าสองคนคงไม่ได้นัดกันมาที่นี่หรอกนะ นี่ท่านจะบ้าเหรอ ข้าไปสนิทสนมกับอากีซะแต่เมื่อไหร่ แค่คุยกันก็แค่สองสามครั้งเท่านั้น ก็เพราะเจอกันโดยบังเอิญ มันก็ต้องมีทักทายกันบ้าง ข้าไม่ได้นัดแนะใคร ท่านจะเข้าใจอย่างไรก็เรื่องของท่าน ดี แล้วก็บอกไอ้เด็กน้อยนั่นให้หลบทางไปซะ ถ้าไม่อยากให้มันตาย จามินรู้สึกไม่ดีเลย เมื่อโมเตพูดอย่างนี้ เขายกมือห้ามลิงน้อย ก่อนที่ลิงน้อยจะรับรู้ถึงคำสั่ง แล้ววิ่งหายไป คงไปรอเขาอย่างที่พัก โมเตอุ้มเขาจนมาถึงที่พัก ซึ่งนั่นมันหมายความว่าคนหมู่บ้าน หลายๆคนเห็นเข้าก็พากันอมยิ้ม ทำให้นาแลและลีซอที่เป็นผู้ติดตามของโมฟาเลและลูซานรีบไปรายงานนายของตนอย่างด่วน เมื่อโมฟาเลกับยูซานรู้เรื่องเข้า ก็รู้สึกหงุดหงิดและโมโหมาก โมเตให้ความสำคัญก่อนจามินอยู่ไม่น้อย ทางจามินตอนนี้รู้สึกว่าโมเตยังคงโมโหอยู่และยังไม่ยอมไปไหน ยังนั่งอยู่ในห้องของจามิน นี่ท่านคงไม่ทำร้ายลิงของข้าหรอกนะ ข้าไม่รับปาก แต่ถ้าลิงของเจ้าก่อความเดือดร้อนและทำร้ายผู้ใด ข้าจะสังหารมันซะ เฮ้ย ถ้าลิงตาย ข้าก็จะตายตามมัน อะไรนะ นี่แค่ลิงตัวเดียว เจ้าคิดจะตายตามมันใช่หรือ ข้ารู้ มันไม่สำคัญ ในเมื่อมันไม่สำคัญ แล้วทำไมแต่ก่อนท่านถึงอยากได้ตัวมันนัก นั่นมันเรื่องของข้า มูเตรู้สึกโมโหที่จามินยอกย้อนเขาแบบนี้ แต่เมื่อเขาลุกขึ้นยืน หมายมุ่งเดินตรงไปที่จามิน จับไหล่ทั้งสองข้างบีบ แต่แล้วมันก็ทำไม่ลง เขาค่อยๆคลายมือออกหลังจากที่เห็นหน้าของจามิน เริ่มบ่งบอกถึงความเจ็บปวด ชิ เจ้านี่นะ ถ้าข้าไม่คิดว่าสังหารเจ้าไป จะมีเรื่องบาดหมางระหว่างเผ่าแล้วก็ ข้าไม่ปล่อยให้เจ้ามาเถียงข้าแบบนี้หรอก ข้าก็ไม่อยากทะเลาะกับท่านหรอก ในเมื่อท่านไม่ชอบข้า ยายต้องมาที่นี่ มันเรื่องของข้า ข้าจะไปที่ใดก็ได้ โดยเฉพาะที่นี่ ถ้าข้าอยากจะมา ข้าก็จะมา คืนนี้เจ้าเตรียมตัวไว้ ข้าจะมานอนค้างที่นี่ อะไรนะ ท่านรังเกียจข้า และยังจะมานอนที่นี่อีกหรือ มันเรื่องของข้า เตรียมตัวไว้ด้วย คืนนี้ข้าจะเข้าหอกับเจ้า จามินรู้สึกไม่ดีเลย เมื่อคำทิ้งท้ายของมูเตที่พูดเอาไว้ก่อนที่จะเดินออกไป เขาคิดหนัก และชะเง้อชะแงมองว่าซีวาจะมาหาเขาหรือเปล่า เขาอยากจะปรึกษาเรื่องนี้กับซีวา ทางด้านซีวาตอนนี้ ช่วยอยู่ป่า แบกสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ เดินกลับมาที่บ้านของพี่ชาย ก็อากีก็เข้ามาขวาง ข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า ซีวา อากินเอ่ยขึ้นก่อนที่จะมองไปที่ยูปา ยูปาดูเหมือนไม่ชอบใจนัก และหันไปมองซีวา ข้าไม่มีเรื่องจะคุยอันใด แต่ข้ามีเจ้าต้องไปกับข้า อากีพูดพร้อมกับจับข้อมือของซีวา ทำให้ยูปาเข้ามาขวาง และนั่นมันทำให้อากีถอยออกไปออกไปเล็กน้อย เจ้าทำอะไร เจ้านั่นแหละทำอะไร ยูปา เจ้าจะมาขวางข้า เจ้าคิดจะทำร้ายข้าหรือ ข้าเป็นใครและเจ้าเป็นใคร ข้ารู้ว่าท่านเป็นนักรบ ข้าก็เป็นนักรบเช่นกัน แม้ว่าข้าจะมีระดับไม่เท่าเจ้า แต่เจ้าเป็นถึงนักรบก็ไม่ควรทำอะไรอย่างนี้ ข้าไม่มีเรื่องจะคุยอันใดกับเจ้า และไม่อยากมีเรื่องกับเจ้าด้วยอยู่ปา ข้ามีเรื่องจะคุยกับซีวา ซีวามากับข้า ซีวาไม่ต้องไปกลัวมัน มีข้าอยู่ทั้งคน ทั้งสองคนจ้องมองกันตาเขม็ง ดูท่าแล้วคงจะมีเรื่องกันแน่ มันทำให้ซีวาคิดอะไรไม่ออกเลย แต่แล้วเขาก็ต้องส่ง สัตว์ป่าที่ล่ามาได้ให้กับยูปา เออ ข้าว่า ท่านไปก่อนเถอะนะ เดี๋ยวข้าจะตามไป นี่เจ้าจะคุยกับมันจริงๆหรือ แค่แป๊บเดียว อากีคงมีธุระจริงๆนะ อย่ามีเรื่องกันเลยนะ เจ้ากลัวมีเรื่องมากกว่าละมั้ง ซีวา ยูปาพูดพร้อมกับมองมาด้วยสายตาละห้อย อยากจะให้ซีวาไปกับเขา ไม่มีอะไรหรอกน่า แต่เจ้าสองคนไม่เคยคุยดีกันเลย ข้าเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ยังไง อากีก็ไม่ทำอะไรข้าหรอกน่า เจ้าก็รู้ อืม ยูปารู้ดีอยู่เต็มอก ถึงแม้อากีจะคอยหาเรื่องและแกล้งซีวาอยู่บ่อยๆ แต่สุดท้ายอากีก็ถูกซีวาแกล้งสักครั้งไป เก่งเนาะ อะไรของเจ้าเนี่ย อากี อากีเอ่ยขึ้น หลังจากที่ยูปาเดินห่างออกไป ข้าว่าเจ้าเก่งไง สามารถสั่งให้ยูปามันได้ ข้าไม่ได้สั่ง ข้าแค่บอกให้พี่เขาไปก็เท่านั้น เรียกมันว่าพี่ ทำไมถึงเรียกยูปาว่าพี่ ทีข้าเจ้าไม่เห็นเรียก ก็แล้วแต่อารมณ์ บางทีข้าก็เรียกชื่อ บางทีข้าก็เรียกพี่ แล้วเจ้าจะทำไม ไม่ทำไมหรอก เจ้าอย่ามายืดเยื้อหน่อยเลย เจ้ามีอะไรจะพูดกับข้า เจ้าก็พูดมาเลย อากี คือข้า ข้าบอกจะบอกเจ้าว่า กางเกงของเจ้ามันขาดที่ก้น ก็เท่านั้นแหละ ฮะ อะไรนะ แล้วทำไมเจ้าต้องมาบอกข้า ก็ข้าเดินตามเจ้ามาสักพักหนึ่ง และเห็นว่ากางเกงของเจ้ามันขาดแน่ๆ ข้าก็เลยตัดสินใจบอก แล้วใหญ่เจ้าต้องดูให้แน่ใจถึงค่อยบอกข้า ป่านนี้ไม่มีใครเห็นของข้าหมดแล้วหรือ ก็ข้าถึงบอกเจ้าไงว่าข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า แต่เจ้าก็ไม่เคยมองข้าดี แถมยังไอยูปาจะมาทำร้ายข้าอีก และเหตุไฉนเจ้าถึงต้องมองให้แน่ใจก่อน ไม่รีบบอกข้า ก็ข้ากลัวเจ้าจะอายยูปา หรือจะให้ข้าบอกตอนนั้นเลย เออ ขอบใจแล้วกัน อย่างน้อยๆ ข้าก็ยังรู้ตัวก่อน อ่ะ เอาผ้านี่ไปพันเอาไว้ ข้าไม่อยากจะเห็นแล้ว ไม่อยากจะเห็นเหรอ เจ้าก็เดินดู ตามข้ามาตั้งพักหนึ่งแล้ว ยังจะบอกว่าไม่อยากจะเห็นอีก ข้าเชื่อตายละ เฮ้ย ในสายตาเจ้าข้าไม่เคยคิดดีเลยสิ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก ยังไงก็ขอบใจเจ้ามากแล้วกัน อะไรนะ ข้าไม่ค่อยได้ยินเลย ข้าบอกว่ายังไงก็ขอบใจเจ้ามากไง โอ้ นี่ข้าหูคงฟั่นเฟือนไปแล้ว ได้ยินว่าเจ้าขอบใจข้า มันเป็นเรื่องประหลาดนัก โอ้ย ข้าไม่อยากจะคุยแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยว แล้วเจ้าอย่าลืมนำผ้ามาคืนข้าด้วยล่ะ โอ้ย อะไรของเจ้าเนี่ย แค่ผ้าผืนเดียวก็ห่วงไปได้ ไม่รู้ล่ะ ถ้าเจ้าไม่เอามาคืนข้า ข้าจะตามไปเอาถึงห้องเจ้า เออเออ ข้ารู้แล้ว แล้วข้าจะเอาไปคืนแล้วกัน